คอนเซปต์ของอาน่าก็สบายๆนะคะ ของเราก็จะออกแบบแนวรักธรรมชาติ เหมาะสำหรับคู่ที่ต้องการความสงบ ของเราก็จะออกถ้าดูมันจะออกปนๆกันนิดนึง ในส่วนของบูติก จุดเด่นของเราคือตัวรีสอร์ทเองเนี่ยจะอยู่ริมคลองนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากจะไปหาดเราก็มีหาดส่วนตัวให้ ก็ยินดีนะคะอาน่ารับทุกเพศทุกวัยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการความสงบหรือว่า experience ที่แตกต่างนะคะก็เชิญค่ะ